อ่าสวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะครับ น้องคำคูณนะครับมื้อนี้นะครับ ตัวนี้รับมาใหม่นะครับ น้องคำคูณนะครับ ตัวนี้น้องอะไรนี่ตัวนี้น้อง หึ ตัวนี้น้องอะไรครับนี่
น้องคำหมานค่ะ
น้องคำหมานบ่
คำหมาน
คำหมาน คำหมานไม่ใช่คำผานเนาะ
คำหมานคำหมาน
คำหมานเนาะนี่เนาะ
คำหมาน
โอ้
น้องคำหมานเลย
วันนี้ได้สมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับสอง ขั้นนะครับ ได้แก่ น้อง คำคูณกับน้องคำหมานนะครับ
เดือน
ไอเตียบยกชูนิ้วเนี่ยเตียบเยี่ยมไม่ การันตีโดยพี่เตียบนะครับ เยี่ยมมากเลย น้องคำหมาน น่ารักมาก อืม ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อหย่างก่อนพ่อใหญ่ตัวนี้ เป็นสายอหย่างก่อนโทษไอสสปริงเรย์
สปริงบี
สปริงเรย์นะครับ ตัวนี้ลูกลูกสปริงเรย์นะครับ ตัวนี้อ่าทายาทของสปริงเรย์นะครับ เพิ่งรับมาวันนี้นะครับโยกๆเลยนะครับ
นี่ ได้นะ
ตัวนี้สปริงเรย์
มามามา
นะครับ
มากดไลค์เลยกดไลค์เลย
วันนี้มาสองตัว
มากดไลค์นะ
นะครับ เป็นสมาชิก ของบ้าน นะครับ ตัวนี้น้องคำคูณนะครับ น้องคำคูณ ตัวนี้เป็นแม่นะครับ น้องคำคูณนะครับ น่ารักมาก ๆ เลยนะครับแน่ นะครับ วันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลย นะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนะครับ นี่คำคูณคำคูณนี่คำหมานครับน้องตัวคำคูณกับคำหมาน
เฮ้ยหรองาน
นะครับ น้องคำหมานอายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้
แต่เดี๋ยวก็ยังหินไฟหินเนาะ
นะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับพี่สำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับ เอฟ ซี นะครับ คำคูณคำคูณ